สวัสดีครับนักเรียนทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีไทยนะครับ จะทำโดยผมครูชัยสิทธิ์ชมชื่น นะครับ คลิปวิดีโอนี้ได้รับการสนับสนุนจาก ท่านผู้อำนวยการบุษรินทร์สิริปัญญาธรผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพิกุลทองแพรประชาคารนะครับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต1เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีไทย นะครับเรามาดูกัน 1. โน้ตเพลงไทยโน้ตเพลงไทยมีหลายลักษณะนะครับมีทั้งใช้ตัวเลขและใช้ตัวอักษร แทนเสียง นะครับแต่ที่เราจะเรียนกันวันนี้คือการใช้ตัวอักษรแทนเสียงนะครับดอเด็กรอเรือมอม้าฟอฟันซอโซ่ลอลิงและทอทหาร ตัวอักษรเหล่านี้เราจะใช้แทนเสียงโดเรมีฟาซอลลาที นะครับ ดูครับ มีโน้ตแล้วก็ต้องมี ที่บันทึกโน้ตนะครับ ของดนตรีสากลจะเป็นบรรทัด5เส้นแต่ดนตรีไทยเราจะใช้เป็น บรรทัดนะครับ1บรรทัดนี่จะเป็นห้องเพลงแบ่งด้วยห้องเพลงทั้งหมด8ห้อง ห้องเพลง8ห้องแต่ละห้องนี้แบ่งเป็น4จังหวะ นะครับ4จังหวะหรือบันทึกโน้ตได้4ตัวอักษร นะครับตัวอย่างการบันทึกโน้ต ที่มีความยาวเท่าๆกัน นะครับเคาะจังหวะที่2และ4นะครับ เคาะจังหวะที่2 2ก็คือ โด โดแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่าง ที่2นะครับคือ โน้ตที่มีความยาว เท่าโน้ต นะครับ1จังหวะนะครับคือโน้ต2ตัวเนี่ย คือยาว คือมีจังหวะที่ เร็วขึ้นมาอีกนะครับคือใน1ห้อง จะมีโน้ต4ตัว นะครับ โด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  นะครับกับอันแรกคือ โด โด นะครับดู บรรทัดที่3อันนี้สำคัญนะครับ แต่ละเพลงที่เขียนโน้ตกันมา จะมีการผสมผสานนะครับของ ความยากง่ายนะครับ จะเห็นได้ว่าบางห้องมีขีดเดียว บางห้องมี2ขีดบางห้องมี3ขีด บางห้องมี4ขีดนะครับ นักเรียนก็ลองดูนะครับ เดี๋ยวอ่านตามนะครับ เล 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 ซอน มี เล โด เร มี ซอน ลา โด เร โด มี เล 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 ซอน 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 ลา ซอน มี ซอน ลา โด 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 ซอน มี เล โด เร นะครับ อันนี้จะเป็นการผสมกันนะครับ คือโน้ตที่เขียนอ่านง่ายและยากมาผสมกัน จะได้บทเพลงที่ไพเราะนะครับ ต่อไปเรามาดูเกี่ยวกับจังหวะนะครับ การบันทึกลงจังหวะฉิ่งฉับเป็นอย่างไรนะครับ อัตราจังหวะ 3 ชั้นนะครับ อัตราจังหวะ 3 ชั้น เป็นจังหวะที่มีความช้าที่สุดนะครับ อัตราจังหวะช้าที่สุด เราจะเห็นได้ว่า 2 ช่องนะครับ 2 ห้องนะครับ ห้อง 1 ห้อง 2 นะครับ เพิ่งจะฉิ่งนะครับ ห้อง 4 ฉับ ห้องที่ 6 ฉิ่ง และห้องที่ 8 ฉับนะครับ นับในใจ 8 จังหวะนับฉิ่ง 8 จังหวะนับฉับนะครับ แบบนี้นะครับ ยาวไหมครับ ยาวครับผม ต่อไป 2 ชั้น 2 ชั้นคืออัตราจังหวะปานกลางนะครับ ห้องที่ 1 ฉิ่งนะครับ ท้ายห้องที่ 2 ฉับ เรียงกันไป 1 2 3 ฉิ่ง 1 2 3 ฉับ แบบนี้นะครับ ต่อไปอัตราจังหวะชั้นเดียว เป็นอัตราจังหวะที่มีความยาวที่สุดนะครับ คือจังหวะฉิ่งจะลงในโน้ตตัวที่ 2 และฉับลงโน้ตตัวที่ 4 ในห้องเดียวนะครับ มีทั้งฉิ่งทั้งฉับ จะอ่านอย่างนี้ ฉิ่ง ฉับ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  นะครับ ยิ่งจังหวะชั้นเดียวก็ความละเอียดของตัวโน้ตก็จะมีมากขึ้นนะครับ ในห้องของดนตรี ห้องบันทึกโน้ตนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ